Yamaha TD มันคือ Production Racer ตัวจริงรุ่นแรกของ Yamaha TD ถูกสร้างเพื่อขายให้กับคนธรรมดา และเอารถไปแข่งได้เลย เริ่มต้นในปี 1962 กับ TD1 จุดเปลี่ยนวงการ 2 จังหวะ TD1 คือรถที่ทำให้โลกหันมามองเครื่อง 2 จังหวะ ญี่ปุ่น เบา เร็ว เสียงหวีด จนยุโรปต้องร้องเอ๋ง TD คือบรรพบุรุษโดยตรงของ TZ 250 รถแข่ง 2T ที่โด่งดังที่สุดในโลก ถ้าไม่มี TD จะไม่มี TZ ถ้าไม่มี TZ จะไม่มีเครื่องยุครุ่งเรือง GP 250 ของ Yamaha ข้อเท็จจริงตรงนี้ทำให้ TD มีค่าทางประวัติศาสตร์แบบสุดๆ ไปเลย ในปี 69 ทันทีที่ TD2 ลงสนามก็กลายเป็นตัวท้าชิงยุโรปแบบสูสี และเจ้า TD เคยไล่กวาดชัยชนะจาก 3 ค่ายยุโรปที่ถือว่าเทพยุค 60S มาแล้วได้แก่ Bultaco ราชา 2T จากสเปน Aermacchi จากอิตาลี หรือจะเป็น MZ จากเยอรมนี TD2 และ TD3 ทำให้โลกเห็นแล้วว่ารถญี่ปุ่นไม่ได้มาเล่น ๆ อีกต่อไป ด้วยคุณสมบัติควบคุมง่ายกว่า เบากว่า รอบสูงกว่า และราคาที่เข้าถึงนักแข่งทั่วโลกได้จริง สถานภาพปัจจุบัน บางคันถูกส่งไปพิพิธภัณฑ์รถเก่า หรือโชว์รูมคลาสสิก หลายคนซื้อ TD เพื่อเก็บเอาไว้ในคอลเลกชันส่วนตัว เพราะมันเป็นตำนานคลาสสิกของยุค 60S ถึง 70S และหาคันดีๆ ยากมากแล้ว ชอบใจ Subscribe ขอบคุณครับ